สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมมาจะพาทุกคนมารู้จักกับรถใหม่ที่หลายคนจับตามองกันอย่างมากในปีนี้ นั่นก็คือ Toyota Minivan สองพันยี่สิบหก ครับบอกเลยว่าคันนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่หลายครอบครัว หรือคนที่มองหาความสะดวกสบายแบบจัดเต็ม ต้องสนใจแน่นอนเพราะว่ามันรวมเอาความหรูหราความกว้างขวาง และเทคโนโลยีใหม่ๆ มาไว้ครบถ้วน ก่อนอื่นเลยต้องบอกว่า Toyota Minivan สองพันยี่สิบหก เป็นรุ่นที่ถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อเจาะตลาดครอบครัวสมัยใหม่ รวมถึงกลุ่มผู้ใช้ที่ต้องการรถที่ใช้งานได้หลากหลาย ทั้งพาไปเที่ยวต่างจังหวัดหรือใช้ในเมืองก็สะดวกเพราะตัวรถถูกออกแบบมาให้ขับง่าย และมีเทคโนโลยีช่วยเหลือผู้ขับขี่ครบครัน มาพูดถึงเรื่องดีไซน์ภายนอกกันก่อนครับ Toyota Minivan สองพันยี่สิบหก มาในดีไซน์ที่ทันสมัยมากเส้นสายตัวรถดูโฉบเฉี่ยวแต่ก็ยังคงความเป็นรถครอบครัวที่เน้นความอบอุ่นอยู่ สีที่หลายคนพูดถึงกันเยอะก็คือสีขาวแบบมุก ที่มีความเงางามเป็นพิเศษเมื่อโดนไฟหรือแดดสะท้อนก็ยิ่งดูหรูหรามาก กระจังหน้าดีไซน์ใหม่ดูใหญ่ขึ้นและมีเส้นโครเมียมตัดกับไฟหน้าแบบเลดที่บางและยาวให้ความรู้สึกดุดันและล้ำสมัย ไฟหน้ามีระบบ Adaptive แอล อี ดี ที่ปรับความสว่างตามสภาพถนนและที่ผมชอบมากคือไฟ ดี อาร์ แอล แบบเส้นที่พาดเป็นกรอบทำให้เวลากลางวันรถดูโดดเด่นขึ้นเยอะ ฝากระโปรงหน้ามีเส้นนูนเล็กน้อยเพื่อเพิ่มความสปอร์ต ไฟท้ายก็ออกแบบใหม่เป็นแบบเลดทั้งหมดซึ่งให้แสงสว่างคมชัดและทันสมัย ด้านข้างของตัวรถก็มีความพิเศษตรงที่ประตูสไลด์ไฟฟ้าทำงานได้ทั้งจากรีโมทหรือจะสั่งงานผ่านปุ่มภายในรถก็ได้ บอกเลยว่าสะดวกมากโดยเฉพาะเวลาจอดในที่แคบๆล้อแม็กก็ออกแบบลวดลายใหม่มีขนาดใหญ่ขึ้นประมาณ สิบแปดถึงสิบเก้า นิ้วขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยซึ่งให้ความรู้สึกแข็งแกร่งและมั่นคง มาต่อกันที่ด้านหลังของรถซึ่งเป็นอีกจุดที่หลายคนชอบเพราะว่า Toyota ออกแบบให้ฝาท้ายเปิดปิดด้วยไฟฟ้า และยังมีฟังก์ชัน Kick Sensor แค่ยื่นเท้าไปใต้กันชนฝาท้ายก็จะเปิดขึ้นเองทันทีเหมาะมากเวลาถือของเต็มไม้เต็มมือ หรือช้อปปิ้งมาหนักๆภายในห้องเก็บสัมภาระก็กว้างขวาง สามารถพับเบาะแถวสามลงเพื่อเพิ่มพื้นที่ได้อีกเยอะเลยทีเดียว เข้าไปดูภายในกันบ้าง Toyota Minivan สองพันยี่สิบหก ยกระดับห้องโดยสารให้ดูหรูหรากว่าเดิมเยอะมาก ตั้งแต่การเลือกใช้วัสดุหนังที่ใช้หุ้มเบาะเป็นหนังคุณภาพสูง ให้ความรู้สึกนุ่มและพรีเมียมพวงมาลัยก็เป็นแบบมัลติฟังก์ชัน หุ้มหนังแท้พร้อมปุ่มควบคุมต่างๆที่ใช้งานได้สะดวกหน้าจอกลางเป็นจอสัมผัสขนาดใหญ่ ประมาณ สิบสองถึงสิบสี่ นิ้วแล้วแต่รุ่นย่อยรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายซึ่งทำให้การเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนง่ายและสะดวกสุดๆ ความพิเศษอีกอย่างคือมีจอ Entertainment สำหรับผู้โดยสารด้านหลังด้วยบางรุ่นจะเป็นจอฝังบนเพดานหรือเป็นจอที่พับเก็บได้ ซึ่งช่วยให้การเดินทางไกลไม่น่าเบื่อ โดยเฉพาะถ้าเดินทางกับเด็กๆ ไฟภายในห้องโดยสารก็เป็นแบบ Ambient Light ที่ปรับสีได้หลายโทนทั้งโทนขาวโทนทองหรือโทนฟ้าแล้วแต่ความชอบเพิ่มบรรยากาศให้ดูหรูหราและผ่อนคลาย เรื่องพื้นที่ภายในไม่ต้องห่วงเลยครับ เพราะ Toyota Minivan สองพันยี่สิบหก จัดพื้นที่ใช้สอยได้ดีมากเบาะนั่งทั้ง สาม แถวสามารถปรับเลื่อนหรือพับได้หลากหลายรูปแบบ เพื่อให้เหมาะกับการใช้งานไม่ว่าจะบรรทุกของเยอะหรืออยากให้ผู้โดยสารนั่งสบายๆก็ทำได้เบาะแถว สอง มีแบบกัปตันซีทที่ปรับเอนนอนได้พร้อมที่วางขาทำให้นั่งสบายเหมือนนั่งในรถตู้ วี ไอ พี ด้านระบบความปลอดภัย Toyota Minivan สองพันยี่สิบหก จัดเต็มเช่นเคยครับ มีทั้งระบบ Toyota Safety Sense ครบเซตเช่นระบบเตือนก่อนการชนพร้อมช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนรถออกนอกเลนพร้อมพวงมาลัยหน่วงกลับ ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันตามรถคันหน้า และระบบอ่านป้ายจราจรที่สำคัญยังมีระบบกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา ซึ่งช่วยเวลาจอดรถในที่แคบหรือถอยหลังได้อย่างปลอดภัย เครื่องยนต์ของ Toyota Minivan สองพันยี่สิบหก ก็มีให้เลือกทั้งแบบเครื่องยนต์เบนซิน และไฮบริดครับ รุ่นไฮบริดจะประหยัดน้ำมันมากขึ้น และยังให้พละกำลังเหลือเฟือในการใช้งานในเมืองหรือเดินทางไกล อัตราเร่งก็ดีการเก็บเสียงภายในห้องโดยสารก็นุ่มนวลขึ้นเยอะ ทำให้เวลาเดินทางยาวๆไม่เหนื่อย เรื่องช่วงล่างเอง Toyota ก็ปรับใหม่ให้ขับนุ่มขึ้นแต่ยังคงความหนึบเวลาวิ่งบนความเร็วสูงก็ยังมั่นใจได้ ไม่โคลงหรือโยนง่ายซึ่งเป็นสิ่งที่ครอบครัวหลายคนให้ความสำคัญ หลายคนอยากรู้เรื่องราคาครับ Toyota Minivan สองพันยี่สิบหก ในไทยคาดว่าราคาเริ่มต้นจะอยู่ประมาณ หนึ่งจุดแปดเก้า ล้านบาทไปจนถึง สองจุดห้าเก้า ล้านบาท ขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและออปชันที่เลือก ถ้าเป็นรุ่นไฮบริดก็จะราคาสูงขึ้นมาเล็กน้อย แต่สิ่งที่ได้กลับมาคือความประหยัดน้ำมันที่ดีขึ้น และความรู้สึกหรูหราที่มากกว่าเดิม ผมเชื่อว่าหลายคนที่มองหารถสำหรับครอบครัว หรือรถที่ให้ความสะดวกสบายแบบจัดเต็ม Toyota Minivan สองพันยี่สิบหก น่าจะตอบโจทย์ได้ดีมากเพราะทั้งดีไซน์ที่ดูทันสมัยภายในที่หรูหราฟังก์ชันครบ และระบบความปลอดภัยที่จัดเต็มถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจในตลาดตอนนี้เลยครับ ใครที่สนใจก็สามารถเข้าไปดูตัวจริงได้ตามโชว์รูม Toyota เร็วๆนี้เพราะบางดีลเลอร์เริ่มเอาเข้ามาโชว์แล้ว หรือถ้าอยากจองล่วงหน้าก็เริ่มมีเปิดจองบ้างแล้วในบางพื้นที่ วันนี้ผมก็มาอัปเดตให้ฟังกันประมาณนี้ครับสำหรับ Toyota Minivan สองพันยี่สิบหก คันนี้ถ้าใครมีคำถามหรืออยากให้รีวิวรุ่นไหนเพิ่มเติม ก็คอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับผมจะพยายามหาข้อมูลมาเล่าให้ฟังกันอีกเรื่อยๆไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ